Zankimo.
กูยิงไม่พลาดเป้านะพวกมึงแตกแตกแตกอย่าเสือกมาเปิดพวกกูละกันไม่งั้นมึงตายแอกแอกโอนี้พวกกูไม่ร้ายแต่ถ้ามีเรื่องกี่คนก็ไหวสัตว์พวกเคียมึงอยู่ที่ไหนถ้ากูจริงพวกมึงก็หายปะมึงยังหายหน้าอ้างนู่นอ้างนี่ต้องโดนหน่อยแต่ครั้งนี้กูแค่ปล่อยไปให้แต่ครั้งต่อไปต้องโดนต่อยไม่ได้มาบ่อยเพราะพวกกูมัน top family ไม่ต้องถามมูลค่าก็มากกว่า legacy ที่มึงใส่ที่คอแอคใส่พวกสาวๆที่มองแต่หารู้ไหมว่าสร้อยมันเป็นเพชรที่ปลอมมึงต้องถามพี่ปอนถ้ามึงเข้าผิดป้าสมมึงก็หาที่คลองไม่ก็หาดข้างซองกูพร้อมจะบวกเสมอแต่ไม่ใช่หมดโจมตีเปิดเป็นหมดป้องกันพบส่งมึง ดี ไอ อี เรียวถึงพวกกูแม่งจะน้อยแต่เวลาบวกจริงนักสู้แม่งมาเต็มร้อยพวกกูน้อยแต่ร้อยเต็มมึงยังห่างกับกูเป็นร้อยเกมมึงกลับไปสนะกลับไปใช่พ่อมึงร้อยเอ็นเอาหรือว่าพ่อมึงร้อยเวนสงสัยว่ากูจะพูดผิดเดี๋ยวโชว์สาวๆแทบตายปะโถยควายลืมรูดซิป
โอนี่วีแกง and me what's up โอนี่วีแชม and me what's up อยู่กันเป็นครอบครัวกูไม่เคยกลัวใครตามนะไม่ได้เปิดหน้ากูก็ไม่ต้องกลัวกูฟัง
อยู่กันเป็นแบบพี่น้องถ้าเป็นลูกบอกพวกพี่พร้อมว่าอย่าเสือกมากวนละกันถ้าไม่อยากหลับด้วยมีดคอหรืออยากเป็นศพกับพี่น้องโหดไม่โหดก็ดูเองดีของจริงก็อยู่นี่นะ ONI Family yo และกูไม่กลัวคำกูกูให้มึงหมดทั้งแก๊งเดี๋ยวกูจะฆาตกรรมหมู่เดียวขอโทษด้วยครับใช้คำไม่โฟไงคีแบบชิลสัตว์และ sorry ครับแค่โชว์ไงแต่ไม่ได้โชว์ควายและไม่โชว์งงกูพูดได้ตรงใจกระชากวิญญาณจนองค์ลงอ้อคำพูดมากมายแต่ไร้ค่าพอถึงเวลาจริงๆพวกมึงก็เหมือนกับผีที่ไร้หน้ามึงมันผีบ้ากูยืนให้เปิดและทำก่อพวกมึงทำห้าวกันมากจะเอาลูกกุยสักกำบ่อสักกำก่ออ้อพวกกูมากันครบกูเหมือนพญาสิงห์กำลังสู้รบกับมดเย่อ้อแอคสวยๆไปหนึ่งท่าดิ ฟังแต่แกนเทปแต่กูนะทำจากบีดแซงแล้วไม่เห็นเก่งเลยสักนิดพวกมึงยังคิดจะบิดแซงแบดปิดแกงพาไปสิบแบงบอกตัวเองว่าเก่งแต่ดันไปแพ้ไปสิบแกงก็ไม่ได้ปะ
ไปบนเส้นทางที่เรียกว่า family พวกกูอยู่กันด้วยใจไม่ใช่บน legacy No money แต่ก็ยังคบกูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังลูกในนาลูก but I got the gang but I got the share but I got the man but I got the car.
แล้วพวกกูอย่างชอบเลยเดินกันมาเป็นร้อยแต่ไม่ไม่น่ารอดเลยเดี๋ยวกูจัดแม่งเลยเดินมาเบ่งมากทำเป็นเก่งมากกับอีกท่าหนึ่งเดี๋ยวโดนกูซัดที่หน้ามึงทำเป็นหน้าตึงซัดที่หน้ามึงคงจะเก่งมากที่ให้กูซัดที่หน้ามึงอ่ะตอนกูยิงคมพวกมึงยังเอาแต่ยิงลมเลยตอนกูยิงคนพวกมึงยังควายแต่ยืนงงเลยเก่งไม่เก่งให้ดูที่ปฏิบัตินะไม่ใช่ทฤษฎีพวกมึงพูดมาเก่งมากแต่ไม่ได้แชมป์เลยสักกะปีเดียวย่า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 คงจะรู้ตัวดีนะมึงอ่ะไม่เห็นจะเก่งเลยสักนิดทุย